ตั้งแต่น่ารักอยู่แล้วเชื่อดิ แต่ได้ไปนี่คือแบบอยากได้มาก
เปลี่ยนนะ
มีครบเลยอ่ะครบน่ารัก
เลือกแล้วคุณได้
อ้าวยังไม่ได้ เลยจ้า
เหมือนรู้ว่าเราชอบทำกับข้าวอ่ะ
เลย
เหมือนรู้ว่าเราชอบทำกับข้าวอ่ะ
พี่ออนต้องเป็นพวกแบบ
ไม่เธอเลย
Sorry sorry sorry
ยังยัง อะไร เราสวย สวยเราเขาไม่เห็นเราเลย
ไปไม่ได้ ครบครบ
ขอบคุณค่ะ
มีเหลือให้แม่หนันไหมคะ แม่หนัน
พี่การสนุกไหม สนุกไหม
สนุกมาก
วันพีซ ต้องภาษาอังกฤษ
ผมอยู่ถ้าผมอยู่อีกสักหกเดือนอะผมพูดได้เลย ถ้าอยู่อีกสักหกเดือนผมพูดได้เลย
โอ้ยอยู่นานขนาดนั้นเราก็ตายเลย
ต้องมาอยู่นานขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวลองพูด
เผื่อว่าแบบว่า
ขอที่เป็นชามไหมคะ มีอันที่เป็นชาม
หมดแล้วเนี่ยเหลืออันเดียว เหลืออันเดียวใครไม่ได้ ครบแล้ว
แม่หนันได้ไหม
ได้ยัง
ยังไม่ได้
เอาสุดท้าย
แม่หนันได้ขอที่หนึ่งได้ไหม
โลเลย
ฮะ นี่ครับข้างหลังได้ยัง ได้แล้วเนี่ย สวัสดีครับอ่ะ หมดแล้ว
มีของเล่นเกมในเพจด้วยนะไปเลยค่ะ
ว้าว ไปแล้วเหรอ คุยก่อนคุยก่อน คิดถึง มีอะไรสนุกสนุกเล่าให้ฟังบ้าง
นะ
คิดถึงมีอะไรจะเล่าให้ฟังบ้าง
มีอะไรให้เจอ มีอะไรสนุกเล่าให้ฟังบ้าง
ใช่
ส่วนใหญ่ก็ลงให้ดูหมดแล้วอ่ะ ดีครับ
ใช่อยากอยากฟังนภัสเล่า แฟนๆเป็นไงบ้าง
แพงมาก
ได้ทีเดียว
นะเยอะ
เออ
ทิปแบบ
เห็นเลย
ทิปแบบเกินค่าตัวงานเลย
โอ้
อ
สามงานอ่ะ
ดีใจด้วย
ดี
แฟนๆน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
<laughs>
แต่ใช้ใช้ไปก็เยอะมากแล้วนะ
อ๋อ
อ่ามีมีให้แดนเซอร์ด้วย
เออ
นะก็ดี
แดนเซอร์น่ารัก แดนเซอร์ทางที่บ้านแม่แต่เขาก็ ก็จัดมาให้
อ๋อ
ซ้อมมาตั้งหลายเดือน
อ๋อแต่เขาก็น่ารักนะเขาแบบว่า
อ๋อแดนเซอร์นี่เป็นลาว ลาว
เป็นมงมงเป็นมงครับ
อ๋อ น่ารักน่ารัก
ใช่น่ารักมาก
กริ๊กกรากกันดีใจ <chuckles>
เขาคุยไทยได้นิดหน่อย
อ๋อ
อ๋อ แล้วเขาติดตามละครเราไหม
แล้วก็ภาษาอังกฤษ ดูละครนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ดูละคร
เอาดูละคร อืม
ใช่คนม้งมาดูละครเยอะมากน่ารัก
อืม
อ๋อ
นี่ไม่มุ้งยังดู
จะ
คนลาวก็น่ารัก
อ๋อใช่ใช่
เออใช่
จะบอกว่าตอนที่ดูไลฟ์ที่พี่ปอเดินเข้าไปไลฟ์ตรงนั้นนะขอบคุณพี่ปอมากเลยอะถ้าพี่ปอเออแบบ
ฝันที่แปลว่าเธอ อ๋อได้ร้องแบบดูเอ็ดดูเอ็ด
ใช่ถ้าเกิดไม่มีพี่ถ้าเกิดพี่ปอไม่ได้เดินเข้าไปตรงนั้นนะแบบจะรู้สึกแบบหืมเห็นแล้วแบบน้ำตาไหลอะแบบอุ้ยเขาร้องเพลงน้องได้อะปลื้ม
ปลื้มปลื้ม
นี่ทำหลายหน้าที่มาก
มากเลยอะ ขนลุกเลยอะ
ใช่
ถ่าย
ทำหน้าที่พี่ปอ
ไลฟ์แล้วก็เปิด่
ใช ใช่
ภาพให้วิดีโอมัน sync ข้างหลังในจอครับ
อืมอืมอ๋อ
อ๋อ แล้วแล้วภาพแบบดีมาก
ใช่ใช่เห็นภาพภาพหล่อมาก
ปีหน้าปีหน้าไปเดือนไหน
ใช่ เรา
ไม่รู้ครับยังไม่รู้ว่าไปหรือเปล่า
อ้าว
นานเกินอ่ะ
เหรอ
แล้วเลือกภาพสวยมากหล่อมาก
เดี๋ยวคิดก่อน
ใช่ใช่
อ๋อใช่ แต่ ชุดนี่ก็ค่าติปแล้ว
เออดี
ชุดไงแต่ละชุดไง
อ๋อ
ชุด
ขอบคุณครับ
เสือร้องไห้
เออ
เอ้ย
หมูกระทะต้องมา
<laughs>
<laughs>
ปลาร้า ซอยจุ นักกันเองเลย
นัดเถอะนัดเถอะอยากทานข้าวด้วย
เออ เดือนละงานแล้วตอนนี้
ครับ
เออตอนนี้เดือนละงานแล้วอ่ะ
<laughs> อีเวนต์เดือนละงาน อีกทีปลายเดือนเลยอ่ะ
อยากเจอ
เออยังมีอีเวนต์ยังมีอีเวนต์
นครปฐม
นอกเออยังมีอีเวนต์ข้างนอกบ้าง
ถ่ายละคร ใกล้จบแล้วมั้งละคร
ปิดกล้องยัง
ยังครับ
ไหนบอก August ไง
จริงๆต้องปิดแล้ว
August
นะ
บอกว่าจะเล่น August ไม่ใช่เหรอ
ละคร on air เมื่อไหร่
ได้ยินบอกว่าละครจะ on air
กันยากันยา
กันย
เอากันยาเห
พูดผิด
า
รออ๋อ September
September
เบอร์
<laughs> หมายบอก August คิดว่าปิดกล้องเดือนนี้
อีก น่าจะประมาณกันยาครับตอนแรกจะถ่าย หลังกลับมาแล้วก็เลื่อนไป
อืม
อ๋อ
เตรียม
ใช่ นัดหน่อย นัดหน่อย
อย่าขยี้
เออเห็นแล้ว
เออใช่ ใช่
มากคิดถึงมากเลยเดือนนี้
คิดถึงมาก
นานเกิน
จร
ใช่
มันเหิ
ง
นานมาก
นื่อยตรงแบบว่าเหนื่อยตรงเดินทางแบบเปลี่ยนมืองอะไรเงี้ย
เออ
ไปจนแบบว่าเธอจะกลับได้หรือยังรถกลับได้หรือยัง
อ๋อ
กระเป๋ากระเป๋าแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนที่
กระเป๋าออกกี่ใบออกลูกกี่ใบเนี่ย
น่าจะต้องมีใบใหญ่อีกใบหนึ่ง
อ๋อ รองเท้าเท่อะ
ไม่มีใครของพี่
นภัสได้รองเท้าเท่มาก
นะ
รองเท้าได้รองเท้าใหม่ด้วย
รองเท้าเท่มาก
อ๋อใช่
รองเท้าเท่มากไม่ใช่คู่นี้
คู่หนังเนี่ย
ไม่ใช่คู่นี้ใช่ใช่คู่หนัง
คู่สีน้ำตาล
ไปซื้อที่เนชวิลล์อะครับ
เนชวิล
เออที่เนชวิลอ่ะ
เขาใส่เขาใส่หมวกกันไงก็เลยแบบซื้อตามเขา
เออ เท่มาก แล้วแล้วพี่ปอถ่ายไลฟ์นะไปจับที่รองเท้าอ่ะเออ
คู่เป็นหมื่นเนี่ย
ดีอ่ะ เออแต่สวยอ่ะ
ก็ได้ทิปไง
เออ
เออ
ได้ค่าชุดได้รองเท้าเนาะ
ใช่ ก็สมควรได้ทิปเยอะ
ของทางครับผม ไปแล้ว
อ๋อมาแล้วเหรอโอเค
โอ้ยรถยังไม่
รถยังไม่มารอก่อน
นี่ไงมาแล้ว
มายัง
รถวนไม่ใช่
ใช่ใช่
ได้มาเลย
อาถ่ายรูปหมู่
ถ่ายถ่ายรูปหมู่ welcome back หน่อย
อ่ะงั้นถ่าย
ก็มาแล้ว
ทันป่ะ
พี่อาลีก็วนเร็วเหลือเกิน
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวอาจจะ ดูก่อนว่านัดกันเจอกันไหม
โอเคค่ะจะรอนะคะ
ฝากความคิดถึงหลายๆคนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับ
ค่ะ น้าหนันฝากความคิดถึงมาให้ด้วย
ดูก่อนว่า ดูพฤติกรรมก่อน
ลูกเขาถ่ายเหรอ ไปยืนนี่เลย
มาแล้ววนไม่ได้
ยืนเนี่ยไหนเข้ามาเร็วใครถ่ายอ่ะ
เร็ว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 
ใครถ่ายอ่ะ
ไปแล้วนะ